อาคารหลังนี้ค่ะก็เป็นอาคารสโมสรสำหรับใช้ในการประชุมค่ะ อาคารหลังนี้นักเรียนก็จะมาประชุมมาพูดคุยกันในเรื่องต่างๆ เช่น สมมติว่าวันนี้มีคณะดูงานมาจากสถานที่ต่างๆจำนวนกี่คนค่ะ นักเรียนทุกคนก็จะมาประชุมร่วมกันว่าเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไง คนไหนพาแขกเดินชมโรงเรียนบรรยายสไลด์ หรือว่า จะเบรกให้แขกค่ะ ตรงนี้นักเรียนจะได้ช่วยกันออกความคิดเห็น ค่ะ หรือว่าเวลาเราประชุมซื้อของจะซื้ออะไรเข้ามาในโรงเรียนเราก็จะมาช่วยกันออกความคิดเห็นค่ะ ตรงนี้ก็ช่วยเหลือช่วยในการทำงานของโรงเรียนให้รวดเร็วขึ้นค่ะ อาคารที่เรายืนอยู่ในตอนนี้คืออาคาร Geodesic Dome ค่ะ ซึ่งเป็นโดมไม้ไผ่ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
โดมเนี้ยค่ะก็จะเป็นจุดเด่นหลาย ๆ อย่างของโรงเรียนเรา เพราะว่าถือว่าเป็นศูนย์กลางส่วนหนึ่งของโรงเรียนเราเลยค่ะ
โดยอาคารหลังนี้ค่ะ เราจะใช้ไม้ไผ่ที่ผ่านการแช่น้ำยาโบแรกกับโบรอนค่ะ เพื่อกัดเอาน้ำตาลในไผ่ออก เพราะว่าน้ำตาลเป็นอาหารของพวกมอดหรือว่าปลวกค่ะ แล้วในการสร้างอาคารของเราจะใช้ในรูปของสามเหลี่ยมก่อขึ้นเป็นรูปของโดมค่ะ แล้วจะมีคานเหล็กเพื่อ ยึดเวลาลมหรือว่าฝนพายุมาแรงๆค่ะ แล้วตัวโดมอาคารหลังนี้ค่ะ เราจะใช้ในการเล่นกีฬาเป็นส่วนใหญ่ค่ะ แล้วรองลงมาเราใช้สถานที่นี้ในการประชุม
โดยที่ส่วนเด่นๆนะคะ อาคารนี้เราจะทำเป็นรูปทรงสามเหลี่ยม ซึ่งถ้าหากทางวิศวกรพูดก็คงจะเรียกว่า geodesic dome ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะช่วยในการพยุงแรง ถ้าเกิดว่ามีลมมีพายุค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสบายหายห่วงเลยค่ะว่าตรงนี้เนี่ยค่ะจะไม่มีทางล้มแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลานกิจกรรม หรือศูนย์นวัตกรรมคิดนอกกรอบ โรงเรียนมีชัยพัฒนาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจุดเริ่มต้น ในการสร้างพื้นที่การทำงานและการคิดสร้างสรรค์